วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ชูเชิด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวปาริชาติ ภูติยา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววันวิสา จันทวร เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ ให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบ ได้แก่กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน กลุ่มสายทองเย็บผ้า และกลุ่มทอเสื่อกก ในเขตพื้นที่ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง รวมสมาชิกจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยในการส่งเสริมสวัสดิการแก่กลุ่มแรงงานนอกระบบในครั้งนี้ เป็นไปตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม มีเป้าหมายพัฒนาสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ผู้นำชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการจัดสวัสดิการให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบ เพื่อให้แรงงานนอกระบบได้รับสวัสดิการที่เหมาะสมจากรัฐสวัสดิการและมีคุณภาพชีวิตที่ดี วันวิสา จันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน